ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้ไปทำการคว้านเสื้อสูบของ Honda Wave 110i นะครับเป็นลูกสูบตัวนี้นะครับพอผมไปคว้านมาแล้วนะครับผมก็ได้ทำการตรวจเช็คโดยการ เอาแหวนใส่เข้าไปภายในกระบอกสูบแล้วก็เอาไฟฉายส่องนะครับผลปรากฏว่ามีแสงลอดนะครับ มีแสงลอดอยู่ ตรงเนี้ยนะครับเสานี้ นะครับเสาเสื้อสูบเสานี้นะครับตั้งแต่ท้ายปอกยันหัวปอกเลยมันมีแสงลอดตลอดแนวเลยนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราประกอบกลับเข้าไปปั๊บนะครับแหวนกวาดน้ำมันเครื่องลงท้องอ่างไม่หมด นะครับจะทำให้รถเกิดอาการควันไหลนะครับควันไหลไม่พอนะครับควันไหลควันขาวไม่พอกินน้ำมันเครื่องยังไม่พอหัวเทียนบอดตามมาอีกนะครับทุกท่านหัวเทียนบอดมีเขม่าเปียกนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราติดเครื่องรันอินเครื่องหรือว่าขับขี่ไปเวลาที่ลูกสูบมันเลื่อนขึ้นมามันอัดอากาศนะครับเวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาอัดอากาศกระบอกสูบกับแหวนนะครับไม่สนิทกันทำให้มันเกิดอะไรเอ่ย มันก็เกิดกำลังอัดนะครับรั่วลงตามกระบอกสูบนะครับรั่วลงตามกระบอกสูบพอกำลังอัดมันรั่วลงตามกระบอกสูบแล้วมันจะไปไหน มันก็นำพาไอน้ำมันเครื่องนะครับมันจะนำพาไอน้ำมันเครื่องขึ้นไปที่สายระบาย ท่อระบายรูหายใจขึ้นไปที่กรองอากาศนะครับดังนั้นน้ำมันเครื่องมันจะไปอยู่ที่กรองอากาศนั่นเองนะครับทุกท่านนะในเคสแบบนี้นะครับ ผมทำยังไงผมก็ไปทำการคว้านเสื้อสูบมาใหม่อันนี้ของเดิมนะครับคว้านมารอบที่แล้วไซส์100นะครับมารอบนี้150นะครับทุกท่าน150นะก็ถือว่า oversize เกินโควต้าไปสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน ในเคสนี้ที่เราไปทำการคว้านเสื้อสูบมาเนี่ย นะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับเทคนิคเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกครั้งทุกอย่างทุกประการ เราก็จะมาทำการตรวจเช็คแหวนลานไม่ใช่แหวนลานว่าผิดพี่น้องนะครับแหวนอัดทั้งสองตัวนะ เราจะทำการตรวจเช็คแหวนอัดทั้งสองตัวว่าแหวนอัดเนี่ยนะครับมันสนิทกันกับเสื้อสูบหรือไม่กับกระบอกสูบหรือไม่ถ้าหากว่ามีแสงลอดนะครับตลอดแนวมีโอกาสที่รถจะมีอาการควันไหลนะครับทุกท่านแต่ถ้ามันเป็นอยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งนิดๆหน่อยๆก็โอเคพอรับได้นะครับทุกท่านเอาละนะครับพอเราเปลี่ยนร้านคว้านแล้วเราไปร้านที่2นะครับเรามาดูกันนะครับว่าร้านที่2เนี่ยจะผ่านไม่ผ่านนะครับสำหรับงานนี้นะครับทุกท่านนะ ในส่วนของแหวนลานนะครับชุดแหวนลานท่านไม่ต้องไปทำการตรวจเช็คนะ ถ้าหากว่าท่านไปทำการตรวจเช็คแหวนลานเนี่ยแสงมันลอดอยู่แล้วมันเป็นปกตินะครับ แหวนลานนะครับเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวอัดหรือว่าตัวกวาดน้ำมันออกจนหมดนะแหวนลานเนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยรวบรวมเก็บน้ำมันเครื่องไว้ในร่องเนี่ยนะครับ เวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาเขาก็จะกระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบนะครับเวลาที่เลื่อนลงไปส่วนหนึ่งเขาก็จะเก็บน้ำมันกลับลงท้องอ่างนะครับหลงเหลือไว้ให้แหวนอัด2ตัวนะครับ แหวนอัด2ตัวนี้จะทำหน้าที่กวาดน้ำมันเครื่องตามกลับลงไป นะครับ แหวนอัด2ตัวจะทำหน้าที่กวาดน้ำมันเครื่องตามลงไปนั่นเองนะครับถ้าหากว่ากระบอกสูบของเราไม่กลมปั๊บ อะไรมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันกวาดน้ำมันเครื่องไม่หมดน้ำมันเครื่องก็จะวิ่งขึ้นห้องเผาไหม้ทำให้รถของเรามีอาการควันไหลควันขาวนะครับนี่แหละนะครับปัญหาที่หลายๆท่านเคยเจอนะครับบอกว่าไปคว้านมาแล้วมีรถมีไอขึ้นกรองอากาศไปคว้านมาแล้วนะครับรถยังกินน้ำมันเครื่องรถมีควันขาวเหมือนเดิมบางท่านบอกว่าทำไมไม่ถอดท่อออกดูล่ะก็เพราะว่าถอดท่อออกแล้วมันยังควันนั่นแหละนะครับ ผมถึงต้องหาวิธีเช็คว่ากระบอกสูบกลมไม่กลมนะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรมันถึงควันนะครับผมก็ได้มาเจอปัญหานี่แหละนะครับว่าแหวนบางทีแหวนมันไม่กลม นะบางทีแหวนมันไม่กลมบางทีนะครับกระบอกสูบมันไม่กลมแต่ว่าแหวนมันปกติดีนะครับเราจะรู้ได้เลยถ้าหากว่าเราทำการตรวจเช็คแบบผมนี่แหละอันนี้แหวนตัวบนนะแหวนตัวบนผมก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละนะครับนี่นะครับใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้ผมก็จะเช็คช่วงบนของกระบอกสูบนะครับทุกท่าน เมื่อผมใส่แหวนเข้าไปแล้วผมก็จะเอาไฟฉายมาส่องนะวิธีการส่องก็ส่องแบบนี้นะครับนี่ นะครับส่องแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะส่องดูแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเห็นแวบๆแวบๆพี่น้องแวบๆแวบๆตรงแถวๆปากแหวนนี่แหละนะครับผมเห็นแสงอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับผมก็จะส่องไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะหา นะครับนี่เห็นไหมมันมีแสงลอดอยู่เนี่ย เห็นไหม ถ้านิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็ถือว่ารับได้นะ แต่เราดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่ามันจะมีแสงลอดมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกท่านนะ ดูไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ นะครับ ดูดีๆดูดีๆดูไปเรื่อยๆนะครับมันก็ถ้ามีแสงลอดก็เรียบร้อยเลยแหละ นะครับทุกท่านนะ มีอยู่ด้านไหนเมื่อกี้ตรงนี้เหรอตรงนี้นะครับด้านล่างมีแสงลอดอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ลองขยับแหวนลงมาอีกนิดนึงนะครับทุกท่าน นะ ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันสินะครับมีแสงลอดอีกไหม นะครับทุกท่านอ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะมีแสงลอดอีกไหมเอ่ย นะครับถ้ามีแสงลอดในงานเข้าผมเลยนะคว้านรอบที่3นี่ไม่คว้านแล้วนะเปลี่ยนเสือสูบเลยนะ นะครับทุกท่าน ขยับลงมาไม่มีนะครับทุกท่านขยับลงมาไม่มีน่าจะเป็นเฉพาะส่วนบนนั่นแหละนะครับทุกท่านน่าจะเป็นเฉพาะส่วนบนของเสือสูบนะ เดี๋ยวขยับลูกสูบขึ้นไปอีกนิดนึงก่อน นะครับขยับลูกสูบขยับแหวนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเอาบนสุดเลยก็แล้วกัน นะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ้าวมาก็มาหลายโพดแบบพี่น้อง นะครับมาก็มาเยอะเกินเนาะ นะครับ ประมาณนี้ได้บ่ ได้อยู่มั้ง นะครับเอาลองดูนะครับเอาชิดๆขอบบนเลยนะครับกำลังอัดมันจะรั่วไหมนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นแสงแวบอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม ข้างๆปากแหวนเลยนะครับข้างๆปากแหวนเลย นะครับมันมีแสงลอดเข้ามาเห็นไหมด้านข้างปากแหวนนะครับทุกท่านนี่นะครับมุมไหนเอ่ยนะครับ โอ้ยมีแสงลอดครับพี่น้องนะครับช่วงบนเลยนะครับทุกท่านนะ มุมบนของเสื้อสูบด้วยนะครับมุมบนเลยเนี่ยนะครับ มีแสงลอดข้างปากแหวนนะครับแบบนี้กำลังอัดมันจะรั่วไหมเนาะนะครับเอาขยับลงไปลึกๆสักนิดนึงนะครับทุกท่านเอาใหม่อีกหนึ่งรอบ นะครับ เช็คกันยาวๆนะครับถ้าขยับลงมาอีกก็ไม่มีนะครับทุกท่านถ้าขยับลงมาอีกก็ไม่มีขอ นะครับขอขยับลงมาเนี่ยไม่มีแสงลอดก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าขยับลงมาแล้วยังมีแสงลอดก็ไม่ผ่านนะครับทุกท่านนะ เอาล่ะนะครับเราไปเช็คกันที่ช่วงกลางถึงท้ายปลอกกันดีกว่านะครับผมจะเช็คประมาณนี้ นะครับเช็คประมาณนี้นะครับผมเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ จะมีแสงลอดแหวนไหม ถ้ามีแสงลอดแหวนเนี่ยโอ้ยงานเข้าผมเลยนะครับ เป็นไงครับไม่มีนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรา test ใส่แหวนตัวที่2กันนะครับทุกท่านแหวนตัวที่2เรา test เลยนะครับแหวนตัวที่2ใส่เข้าไปนะครับเอาลูกสูบยัดเลยทีนี้นะครับเวลายาวไปแล้วนะครับทุกท่านอ้าวนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเอา โอ้โหขัดมาสฟิตเลยนะครับทุกท่านเอานะครับแหวนตัวที่2นะ มีไหมมุมเดิมหรือเปล่ามุมบนมุมบนอยู่ใส่พี่น้องมุมบนมุมใดเมื่อกี้มุมนี้วะ นะครับมีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ มีแสงลอดเข้ามาเหมือนกันเลยนะครับแต่ก็ยังดีหน่อยนะครับว่ามันอยู่ส่วนบนของกระบอกสูบนะครับถ้าอยู่ส่วนล่างของกระบอกสูบงานงอกเลยนะครับทุกท่านนะ มุมอื่นไม่มีนะครับมุมอื่นไม่มีเป็นอยู่มุมเดียวนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวขยับลงมาที่ช่วงท้ายปลอกไปก็แล้วกันนะครับ ถ้าท้ายปลอกไม่มีแสงก็โอเคแล้วล่ะช่วงกลางมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับทุกท่านก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเอาไปให้เขาขัดอีกนิดนึงมันฟิตเกินไปนะครับทุกท่านนะนี่แหละนะครับวิธีการตรวจเช็คเพื่อป้องกันไม่ให้รถมีอาการควันไหลนะถ้ามันเป็นอยู่แถวแถวด้านบนเนี่ยมันเป็นช่วงกำลังอัดนะครับมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ามันขยับลงไปสักประมาณข้อมือหนึ่งนะครับถ้าขยับลงไปประมาณข้อมือหนึ่งเนี่ยนะครับควันไหลอย่างแน่นอนเลยนะครับทุกท่านเราก็ต้องทำการตรวจเช็คแบบนี้แต่ในเคสนี้มันมีนิดเดียวนะครับเราจะเอาไปขัดออกนิดนึงนะครับพอขัดนิดนึง มันก็หายไปแล้วนะครับทุกท่านนะ อันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะผมเห็นหลายๆท่านบอกว่า ถ้ามีแสงลอดนิดนึง run-in สักหน่อยนะครับเอาไปฉี่มันก็หายอันนี้อย่าไปเชื่อนะครับผมบอกตรงๆเลยผมเคยทำมาแล้วเดือนเดียวน้ำมันเครื่องแห้งก็ต้องทำเครื่องให้ลูกค้าใหม่นะครับเขากลับมาด่าเรานะเพราะว่ารถออกจากร้านยังมีควันเนี่ยเขาด่าตายเลยนะครับทุกท่านอย่าไปปล่อยงานแบบนี้สู่สาธารณะนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทั่วโลกครับ